Speed Motor Speed Guru
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะของรายการ Speed Motor นะครับในช่วง Speed Guru นั่นเองครับ ตอนนี้ฮะเราอยู่กับพี่เอครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ผม
นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของแก๊สนั่นเองครับสำหรับใครที่มีข้อข้องใจในเรื่องของแก๊สแบบนี้นะครับ
ะ อืม
ครับผม
สามารถนะครับส่งอีเมลมาทางรายการได้นะครับ อีเมลว่าอะไรฮะ
speedmotortv@hotmail.com
โอ้โหความจำดีมากอ่ะ
Yeah
สุดยอด
ความจำดีมาก
ผมส่งประจำเลย เรื่องราวของแก๊ส
ประจำเลยใช่ไหม
ใช่ที่บ้าน
คือเป็นคนส่งมาเองเลยใช่ไหมว่าใช้ด้วย
เวลาเปิดแก๊สแล้วเตาเวลาเตามันไม่ค่อยติดเวลาจะเจียวไข่แล้วก็ปัญหาปรึกษาคุณจ๊ะเอ๋ตลอด
อ๋อ พวกแก๊สหุงต้มปึ้งพี่นั่น
คนละแก๊สครับผม
เอาคนละแก๊สเหรอฮะ
คนละแก๊สครับอันนี้เป็นแก๊สที่ติดตั้งอยู่ในรถยนต์ครับ
อันนี้ ตายแล้วส่งไปทั้งนั้นเลยแก๊ส
มีหน้าเขาไม่ตอบออกอากาศ
หุงต้มที่บ้านโธ
นี่
่
นักวินเริ่มไร้สาระแล้วนะ มาวันแรกไม่ใช่อย่างนี้นะนักวินนะ
เอางั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับกูรูจ๊ะเอ๋หน่อยดีกว่านะครับ
มา
นะครับ
เรื่องราวที่สาระนี่ตั้งอยู่ตรงหน้าเรียบร้อย
สองอันนี้คืออะไรครับพี่เอกครับ
เป็นวาล์ว multivalve
ฮะ
multivalve ก็คือวาล์วแก๊สที่ตัดแก๊สอยู่ที่ถัง
ครับ
อืม
นะฮะเพราะว่าปัญหาเนี่ยหลังจากการติดตั้งโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเช่นว่าแก๊สไม่มาจากถังปริมาณแก๊สไม่ตรงเอ๊ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
คำว่า multivalve เนี่ยบางคนมันราคามันแตกต่างกันแตกต่างจากวาล์วธรรมดา multivalve เนี่ยมันมีกี่ประเภทอะไรประมาณนี้
เออ
ก็จะมาเอาอธิบายให้
ไล่เรียงเลยดีกว่าเดี๋ยวนะฮะที่อยู่ตรงหน้านี่คือเขาเรียกว่ามัลติวาล
ครับ ฮะ ตัวนี้ multivalve ก็คือวาล์วที่ทำหน้าที่หลากหลายในตัวของมันเอง
ครับ
ก็คือมีหน้าที่แก๊สเข้ามาอย่างยกตัวอย่างเช่นนะฮะ
อ่ะ ยกดูเป็นส่วนๆไปเลยดีกว่า
ตัวนี้เป็น ช่องทางแก๊สเข้าแก๊สออกตัวนี้ก็เป็นวาล์วอัตโนมัติวาล์วไฟฟ้า
ครับ
ครับ
นะครับ
ฮะ
ส่วนตัวนี้ก็เป็น ลักษณะเป็นวาล์วฉุกเฉินนะครับกรณีเราไม่ใช้แก๊สปุ๊บเนี่ยเราไปดูเลยรถแทบทุกคันที่เป็น
อ๋อ
multivalve
ครับ
จะมีวาล์วตัวหนึ่งที่เป็นสามารถบิดได้ตัวนี้ก็คือปิดไว้เลย
อืม ค่ะ
อ่า
นะครับไม่ต้องการให้แก๊สออกจากถัง
อืม
ส่วนปริมาณที่บอกว่า
อ่า
ปริมาณแก๊สเนี่ยมันบอกยังไงก็คือตัวนี้เป็นตัวลูกลอย
อ๋
อืม
เป็นลักษณะแบบนี้
อ
ค่ะ
นะครับก็คือ
อ๋อนี่ไงตรงนี้นะโทษนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะครับ
ตัวนี้ก็จะมี นะเป็นรูปนาฬิกาขึ้นมา
ตรงนี้จะมีฮะมันจะขยับได้นะครับหันให้คุณผู้ชมดู
นะครับ นี่บอกเป็นตัวบอกปริมาณ
เห็นไหมครับ นี่อ๋
นะครับ
อ
และ
อันนี้ที่มันจะติดอยู่กับถังแก๊สเลย
ที่บริเวณถังแก๊สเลยแล้วก็มีกองแก๊สตัวหนึ่ง
นะครับ อืม
ครับหลักการ
อย่างถังแก๊สบางยี่ห้อที่ผมเคยเห็นเนี่ยอย่าเรียกว่ายี่ห้อเลยเพราะว่ามันไม่มียี่ห้อ
ครับ
มันไม่มีมัลติวาล
ครับผม
มีไหมฮะ
มีฮะถ้าเป็นวาล์วรุ่นเก่า
มีใช่ไหม อืม
วาล์วเขียวแดง
ครับ
คือหลักการของ multivalve เนี่ยปัจจุบันเนี้ยก็คือว่า เมื่อปริมาตรเต็มถังปุ๊บเนี่ยคือมันจะเติมได้แค่
ครับ
80% ของปริมาตรถัง
ครับ ครับ
อย่างเช่นว่าถัง100
ครับ
ลิตรเนี่ยมันจะเติมได้แค่80 ลิตร
อืม
อืม
อ๋อ
นั่นคือเพื่อป้องกันความปลอดภัยใน
ป้องกันเข้าใจ
ก็คือ
กรณีว่าครับผม
ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็คือจะเป็นมัลติวาล
แบบนี้
ใช่เป็น
หมดเลย
multivalve แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเป็นวาล์วเขียวแดงนี่ไอ้ที่มือหมุน
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เหมือนแท็กซี่รุ่นเก่าเวลาเติมต้องเขย่ารถเพื่อให้ได้ปริมาณ
อ๋อเคย
อ๋อ
เยอะ
เห็นเคยเห็นเคยเห็น
เราเคยเห็นเขาแบบขย่มรถอ่ะ
ใช่ใช่แล้วมันเป็นวาล์วที่ต้องบังคับเองเหรอฮะ
ๆฮะ ตัวนั้นไม่ตัด 80% อันนั้นอันตราย
อืม
อ๋อ
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่าเราไป
อืม
เติมแก๊สเต็มถังไปจอดในที่แดดร้อนๆแดด
ใช่ใช่
ครับ
เปรี้ยงๆอันนี้แล้วเกิดว่าแรงดัน
อืม
มันขยายตัว
ขยายตัวปุ๊บเนี่ยมันจะ
อ่า
blow ออกมาได้
อื
ครับ
ครับผม
ม
พี่เอ๋ครับที่ผมเห็นนะฮะสองวาล์วที่พี่เอามาอันนึงมีขอบสีเขียวอันนึงไม่มีอะไรแบบนี้คือมันสองอันนี้เหมือนกันไหม
ตัวนี้เป็นวาล์วถังโดนัท
อื
ตัวนี้เป็นถัง
ม
ที่มันอยู่ใน
โดนัท แล้ว
ล้อยางอะไหล่
อะไร
ใช่ครับแล้วลักษณะคล้ายกัน
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะครับก็เป็นคนละยี่ห้อ
อืม
นะครับก็วาล์วเนี่ยมันมีหลากหลายแล้วก็ผลิตมาจากหลากหลายประเทศ
ครับ อืม
ก็เหมือนเดิมครับก็คือทุกตัวต้องมีมาตรฐานคุม
ค่ะ
ครับผมนะฮะในส่วนของวัสดุอุปกรณ์นั่นเอง
นะครับต้องมีมาตรฐานคุม ครับผม
นะครับสำหรับใครที่บางคนบอกว่าไปติดแบบธรรมดาเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ถูกต้องตามมาตรฐานเนี่ยต้องมีมัลติวาลทุกถังไหม
และส่วนใหญ่จะเป็น multivalve นะครับวาล์วมือหมุนเนี่ยจะน้อยละ
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าพวกนี้มันทำงานด้วยระบบไฟฟ้า
อืม
แต่คือถ้าเป็นแบบ
ครับผม
นะครับผม
ใหม่อย่าง multivalve อย่างเงี้ยก็คือมันจะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้มากขึ้นด้วยใช่ปะ
ใช่ครับ ปลอดภัยไว้ได้สูงปุ๊บเวลามีปัญหาปุ๊บมันตัดอัตโนมัติเลยถ้าสมมติ
ครับ
อืม
ว่าท่อแก๊สขาดปุ๊บเนี่ยมันจะตัดเอง
อ๋อ
อืม
นะครับแล้วก็แก๊สเวลาเข้าไปในตัว multivalve เนี่ยเข้าไปในถังปุ๊บเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
เติมช่วง ฝั่งเติมนะเติมได้แต่มันจะออกไม่ได้ เข้าได้ออกไม่ได้
อืม
อ
พูดง่ายๆเลย
ครับผืมคือ
ม
นะครับ
การแก๊สออกมาทำให้เกิดอันตรายนั่นเอง
นะครับ
ครับ
ระเบิดไฟไหม้นี่ไม่มี
ครับผมถ้าเกิดเราเลือกใช้
นะครับ
ใจ
multivalve ที่มันมีคุณภาพหรือว่ามีใบรับรองปุ๊บเนี่ยคือท่อแก๊สขาดปุ๊บยังไงก็ต้องตัด
ค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าบางทีช่างอย่างอู่บางอู่แล้วกันขอพูดคำว่าบางอู่นะฮะคุณผู้ชมครับคือติดตั้งโดยที่เราไม่รู้บางคนไม่มีความรู้ว่านี่มันคือมัลติวาลที่มันได้มาตรฐานเพราะว่ามันจะมาประกอบกับตัวของถังเลย
ครับผม ครับผม อ๋อ ต้องมีใบรับรอง
อืม
คือทางอู่นั้นนะต้องออกหนังสือรับรองการติดตั้งให้
ครับ
แล้วก็หนังสือรับรองวิศวกรก็คือตัวนี้เป็นตัวยืนยันเลยว่าเขาใช้วาล์วที่มีคุณภาพ
อืม
อื
คือถ้าไม่มีสองใบนี้เนี่ย
ม
สมัยวันนี้ก็มีความเสี่ยงที่เขาจะอาจจะเอาใช้ยี่ห้ออื่นๆมาแต่ไม่ใช่
ค่ะ
อืม
ว่าอาจจะ บางที่อาจจะไม่มีแต่เขาว่าของคุณภาพดีก็มี
อืม
แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงแต่ถ้าเกิด
อืม
ครับ
มีใบนี้เป็นการันตีเลยว่ามีวิศวกรเนี่ยรับรองไว้นะครับถ้าพลาดมาปุ๊บวิศวกรต้องรับผิดชอบ
ครับ
อ
ดังนั้น
ื
อืม
ครับผม
ม
ก็ดูที่ใบนี้
ครับ
ครับผม
นะครับก็จะได้ปลอดภัยกันทั้งคนขับแล้วก็คนที่อาจจะอยู่รอบข้างอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
คือบางทีเราขับรถแล้วเห็นรถไฟไหม้เรายังตกใจนะเราต้อง
อืม
ใช่ไหม
รีบออกห่างเลยนะเอางี้คำถามอีเมลฮะมีอีเมลส่งมาเรื่องราว
อ่า
ครับ
ของวาล์วเหมือนกัน
ครับ
อืม
นะครับเรื่องราวของค่าซ่อมบำรุงเดี๋ยวผมบอกชนิดรถนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาใช้รถ CRV นะครับ
ครับ
ครับ
2.0S
อืม
G3
ครับครับที่สาม
ครับ
นะครับ
ตัวใหม่
เดือนละ 5,000 ถึง 8,000 นะครับ เดือนละ 5,000 ถึง 8,000 กม.นะครับเริ่มไม่ไหวใช่เริ่มไม่ไหวกับค่าน้ำมันแล้ว
คือวิ่งวิ่งใช่ไหม ครับ
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็สนใจจะไปติด LPG
อืม
แต่เขามีคำถามเรื่องราวของเรื่องวาล์วเนี่ยจะทนขนาดไหนแล้วระยะยาวเนี่ยค่าซ่อมบำรุงเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าตัว CV เนี่ยมันกินน้ำมันเชื้อเพลิงเยอะเยอะมาก
เยอะอยู่แล้ว
อ๋อ
นะฮะแต่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาปุ๊บเนี่ยคือต้องเข้า
ครับ
maintenance ตามระยะเวลา
ครับ
ค่ะ
ครบ 40,000 โลปุ๊บเนี่ยต้องเช็ควาล์วเลย
อืม
อ่า
นะครับก็คือเข้าไปที่ศูนย์รถยนต์หรือว่าศูนย์ซ่อมของ Honda เขานั่นแหละ
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ว่าตัว CRV เนี่ยตัว G3 เนี่ยพูดถึงติดแก๊สแล้วไม่มีปัญหา
ครับ
ใช้งานได้ดี
อืม
อืม
นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความประหยัดกับค่า maintenance ผมว่าคุ้
คุ้มนะ
มค่าครับคุ้มค่าคุ้ม
อืม
อืมเ
ค่า
อืม
พราะปกติตัว CRV ตัวนี้มันจะซดน้ำมันเป็นเรื่องของธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว
กินโหดมากโหดมากๆเลย
นะฮะ
นะครับ
การ save น้ำมันของอย่างรุ่น CRV เนี้ยถือว่า save ได้มากน้อยแค่ไหนกับน้ำมัน
โอ้50%เป็นอย่างน้อยเลยครับ
อืม
โอ้
50 50 60%
ปกติสมมติว่าเราเติมเดือนหนึ่งก็น่าจะถึง8-9 พันหมื่นได้นะ
สมมติว่า 8,000 กิโลเนี่ยผมว่าต้องมีน้ำมันเป็นหมื่นนะฮะต้องมี
อ่า ต้องหมื่นนะ
อ่า
15,000ต้องมี
อ่า
ค่ะ
15,000
ค่ะ
สมมตินะฮะ
อืม
15,000เนี่ยถ้าใช้แก๊สเนี่ยต้องเหลือประมาณสัก7,000
อื
เออก็
ครึ่ง
ม
คุ้มนะเอ
ครึ่งนะ
ใช่ครับแป๊บเดียวก็ทุนคืนปีหนึ่งก็คืนแล้วฮะ
อ
ก็ถือว่าคุ้มแล้ว
คืนแล้วเหลือกำไรด้วย
นะครับส่วนใหญ่ CRV ที่ติดพี่แนะนำให้ติดเป็นอะไรมากกว่ากันระหว่าง NGV กับ LPG
ถ้า CRV ผมจะแนะนำเป็น LPG
ทำไมคะ
เพราะว่าเขากินเยอะ
อืม
อืม
คือเขากินเชื้อเพลิงเยอะถ้าเกิดเป็น
อ๋อ
NGV เนี่ยมัน
แป๊บแป๊บหมดแป๊บแป๊บหมดเงี้
หมด
เดี๋ยว
ยนะฮะ
หมดละ
วิ่งหาปั๊มอีกแล้ว
ค่ะ
นะถ้าเป็นไปได้นะครับเป็น
อ๋อ
LPG จะเหมาะกว่า
เสริมนิดนึง
ครับ
CRV เนี่ยมันอยู่ในถังมันต้องอยู่ในรถ
ครับผม
กับคนขับ
ครับผมก็ส่วนใหญ่เขาจะ
อืม
อันตรายไหม
ใส่ถังโดนัทกัน
อ๋อ
ใส่ถังโดนัทไซส์ประมาณสัก51ลิตรนี่ก็พอดีเลยก็วิ่งยาวๆได้
เพราะถังโดนัทมันอยู่ข้างนอก
อยู่ในหลุม
อยู่ในหลุมนะ
อยู่ในหลุม
นะครับผมอยู่ในหลุมยางอะไร
เออไม่ต้องไปถังใหญ่ๆที่แบบว่ามาอยู่ในตัวรถมันก็ปลอดภัย
ครับครับติดตั้งได้ไม่มีประเด็นติดง่ายด้วย
อืม
นะครับผมเหมาะ
นะครับก็สำหรับใครที่
นะก็
CRV นะฮะ
ค่ะ
หมดปัญหา
ก็ หมดปัญหาแล้วกันในเรื่องของการใช้พลังงานน้ำมันนะก็ใช้
อืม
ครับ
แก๊สนี่แหละอย่างพี่ก็แนะนำว่าเป็น LPG ก็ถือว่า safe แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะฮะแต่ว่าที่สำคัญคือต้องติดกับอู่หรือว่าช่างที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีใบรับรองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ้าวอีกหนึ่งอันแล้วกันครับเขาบอกว่าเขามีรถของเขาเนี่ยเป็นรุ่น EE 90ผมไม่มั่นใจว่าเป็นตัวไหน EE 90ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน
อ่าฮะ
นะฮะติดแก๊ส NGV ระบบดูดนะฮะมีปัญหาตรงที่ว่าพอแก๊สใกล้หมดเนี่ยมันไม่ร้องเตือนครับ
ครับผม
อืม
เคยขับรถคนอื่นพอแก๊สใกล้หมดมันจะร้องเตือน
อืม
นะฮะแล้วเวลากดเปลี่ยนจากแก๊สไปเป็นน้ำมันเนี่ยเครื่องจะกระตุก
ครับ
ถ้าเดินเบาเครื่องก็จะดับเลย
ครับผม
นะฮะแบบนี้เกิดขึ้นจากอะไรมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างครับ
ตัวนี้เป็นระบบดูด
ครับ
ระบบดูดไม่ร้องเตือนอยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
อ่าฮะก็คือระบบดูดเนี่ยก็คือใช้แก๊สเพียวๆเลย
อ๋อ ครับ
อืม
ไม่มีเซ็นเซอร์วัดความดันในระบบ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันจะหมดปุ๊บเนี่ยก็คือถ้าแก๊สหมดปุ๊บมันจะขับไม่ออก
ค่ะ
อืมอืม
คือเร่งเครื่องไม่ไปนะฮะก็อาจจะเร่งได้ประมาณสัก2,000รอบก็ได้แค่นั้นอ่ะ
ครับ อ๋อรถมันจะอืดๆไหลๆไปแล้วค่อยสับเป็นน้ำมันว่างั้นเถอะ
ถ้าเกิด เราต้องมือแตะที่สวิตช์เอง
อ๋
ให้กลับมา
อืม
อ
เป็นน้ำมัน
ครับผม
โอ้โหดูยากอะ
ก็คือมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็น NGV ระบบดูด
ระบบดูดฮะ LPG ก็เหมือนกัน
ถ้าจะแก้ก็คือก็ต้องเปลี่ยน
เออ ต้องเปลี่ยนระบบ
ต้องไปใช้ระบบหัวฉีดก็ต้องดู
ระบบใหม่เลย
อืม
เครื่องยนต์ว่ามันรองรับระบบหัวฉีดหรือเปล่า
ค่ะ
ครับผม
อืมนะครับการเปลี่ยนอย่างสมมุติว่าอย่างเป็นตอนนี้เป็นระบบดูดนะฮะอยากจะเปลี่ยนเป็นหัวฉีดอย่างที่พี่เอแนะนำนะครับค่าใช้จ่ายจะสูงไหมต้องเปลี่ยนอะไรบ้างหรือว่าต้องยกชุดเลยพี่
ครับผม ก็เปลี่ยนตัวลดแรงดันหม้อต้มตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอามิกเซอร์ออกใส่หัวฉีดใส่กล่อง
ครับ
ECU เข้าไป
อืม
อืม
นะครับท่อหัวเติมท่อถังเดิมใช้ได้งบประมาณก็อยู่ประมาณ 2-3 หมื่นประมาณนี้ไม่เกิน 30,000
เออ
ครับก็ไม่ต่างกับการที่ติดใหม่หมดเลยหรือเปล่าฮะ
ทำได้ ใกล้ๆ NGV ราคาติดตั้งค่อนข้างสูงอุปกรณ์เขานะครับ
นะ นะครับผม
อยู่ใน rate ประมาณนั้น
ประมาณนี้นะครับอ้าวถามอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันในกรณีที่ปัจจุบันนี้เขาบอกว่าในส่วนของแก๊ส
ครับผม
NGV พี่
ครับผม
ตอนนี้ที่เขาบอกว่าไม่ค่อยมี เพราะว่าทางพม่าเนี่ยเขาปิดปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันส่งผลอย่างไรบ้างกับในเรื่องของประเทศไทยเราตอนที่มันเกิดขึ้น
ครับผม ก็มีผลกระทบเยอะนะครับคืออย่างแท็กซี่เนี่ย
อืม ฮะ
แท็กซี่เนี่ยมีผลกระทบแน่นอนเพราะวันหนึ่งเขาต้องมีต่อคิวเติมบาง่ทีเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง
เออ ใช
หูล้นอะ
นะฮะแต่ถ้าแท็กซี่เนี่ยเขาจำใจที่จะต้องไปต่อคิวแต่ถ้ารถบ้านนี่ยิ่งเครียดเลย
ล้นออกมากันเลยอะ
อืม
เพราะบางที
อืม
มาครั้งหนึ่งเนี่ยรถต่อแถวสัก100คันเงี้ยเรา
อืม
อืม
อยู่คันที่ประมาณสัก101วิ่งไปอาจจะได้สัก20 บาทอย่างเงี้ยรอมาแล้วสักชั่วโมงครึ่งอย่างเงี้ยโอ้โห
ไม่ไหว
คือเติมทีนึงเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะใช่ไหมสำหรับ NGV ใช่ไหม
มันเสียเวลา ใช่ครับมันขึ้นอยู่กับความดัน
อืม
อืม
ค่ะ
ที่ปั๊มเลย
ครับ
อืม
เราจะกำหนดไม่ได้อยากจะเติม100 50 บาท200เต็มถังไม่ได้ก็คือเท่าไหร่เติมได้แค่นั้น
อืม อืมจริงๆแล้วผมเคยไปออกกองนะไ
ครับผม
ครับ
ปออกกองคือบริษัทหนึ่งเขา save ไงเขาไปจ้างเหมารถตู้ที่มันเป็นก๊าซ NGV เนี่ยแหละ
อ่า
ใช่ครับ
นะครับก็วนไปหาคือไม่ได้ออกต่างจังหวัดทันทีอะวนหาในกรุงเทพก่อนนะว่าปั๊มไหนเติมวนไปได้ประมาณชั่วโมงนึงคือเราหลับอยู่หลับมาถึงรถตู้ก็หลับเลยพอลืมตาตื่นขึ้นมาเฮ้ยยังไม่ออกกรุงเทพอีกเหรอเนี่ย
เออ
พอตื่นมาที่ปั๊มพอดีเติมไปวนไปชั่วโมงกว่าเติม80 บาท
ครับได้แค่นั้น
ดูดิ
เติมได้80 บาท
<laughs> ก็คือแรงดันมีแค่นั้น
นะฮะแต่ละปั๊มคือแรงดันก็ไม่เท่ากันด้วย
ครับผม ไม่เท่ากัน
อืม
ถ้าเป็นแรงดันแนวท่อก็คือไม่มีวันหมดแก๊สตัวนี้แต่ถ้าเกิดเป็นแรงดันปั๊มที่เขาจะต้องเอารถ ไปเติมนะฮะเป็นเบลเขาเรียกเบลเติมเนี่ยไอ้พวกนี้ก็คือได้ประมาณสัก100-200คันหมดแล้ว
ฮะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าก็แล้วแต่สะดวกเนาะมีทั้ง
อืม ครับ
LPG ให้เลือก
ครับ
แล้วก็
NGV
NGV ให้เลือกนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับแต่ทั้งสองอย่างนี้ก็สามารถที่จะเหมือนกับทดแทนนะครับทรัพยากรที่เรียกว่าน้ำมันซึ่งตอนนี้ก็แพงเหลือเกิน
อืม ครับ อืม
ใช่
แล้วก็กำลังจะหมดไปหมดไป
ครับผม
นะครับผมอ่ะ
นะนี่
วันนี้ขอบคุณกูรูจ้าเอ๋มากๆเลย
กูรูจ๊ะเอ๋ของเรานะคะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ผมขอบคุณมาก
มากๆ
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
นะครับแต่สำหรับใครนะครับที่ว่ามีข้อสงสัยนะครับอยากจะมาสอบถามนะเรื่องราวเกี่ยวแก๊สนี่แหละติดตั้งแก๊สอะไรดีนะฮะอู่ไหนที่มันเหมาะแล้วก็ไว้ใจได้นะครับสามารถโทรมาได้นะฮะตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นี่เองครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอบคุณมากๆนะฮะกับสมายแก๊สออโต้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะที่มาร่วมรายการวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
นะครับแล้วพบกันใหม่นะในครั้งต่อไปนะครับกับรายการ
ขอบคุณครับ
Speed Motor นะฮะเวลาเดิมแบบนี้เจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ6โมงตรงจนถึง6โมง45โดยประมาณนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ